ตอนนั้นทำมา 400,000 รวมๆแล้วทั้งคันเนี่ยคันนี้หมดไปเท่าไหร่แล้วครับ3 ล้านกว่าบาททุกคนพอดีเจ้าของรถไม่อยากออกสื่อครับทุกคน <laughs> กลัวดังกลัวดังหวอในคู่ละ 40,000 กว่าบาทครับทุกคนนี่ อย่าไปจอดมั่วนะครับจอดมั่วไม่ได้นะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องชักกีตาร์ TrucksThailand ครับคลิปนี้อยู่ที่อู่ช่างยุทธหนองโพนะครับจังหวัดราชบุรีจะพามาดู กับรถ10 ล้อแท่นเตี้ยนะครับคันนี้จาก เฉลิมกิจพันไม้ครับจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับ แล้วก็มาตกแต่ง อีกหลายอย่างอยู่เหมือนกันครับผม ก็ได้มาทำใส่หวอแล้วก็เปลี่ยนช่วงล่าง จากเดิมเป็นเบรกน้ำมันนะครับแล้วก็มาเปลี่ยนเป็น ระบบเบรกแห้งครับผม นี่จากช่วงล่างเนี่ยจากอู่ช่างน้อยนะครับ อู่ช่างน้อยระบบเบรกเนี่ยจะเป็นของ ช่างเล็กบางแพครับ คันนี้เพิ่งเสร็จครับผม ก็มาตกแต่งหลายส่วนอยู่เหมือนกันนะครับ โอ้โหคันนี้บอกได้เลยว่าทรงสวยมากครับทุกคน มาดูภายในกันก่อนภายในก็แบบ เดิมๆนะ ก็มีเพิ่มเติมคือเบาะนอนครับผม แล้วก็มีที่ว่าเขามาใส่เพิ่มเติมก็คือ มาใส่ หวอนะ อันนี้เท่าไหร่นะครับ ตัวหวอนี่กี่บาทนะครับ คู่หนึ่งใช่ไหมครับ หวอในคู่ละ 40,000 กว่าบาทครับทุกคนนี่ อย่าไปจอดมั่วนะครับจอดมั่วไม่ได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวมาไล่ดูของแต่งครับของแต่งคันนี้ก็มีอะไรบ้างนะครับทุกคนมาไล่ดูกันชนก่อน กันชนก็เป็นกันชนยื่นย้ำหมุดนะครับ แล้วก็มีไฟสปอตไลท์ของป้ายทะเบียนนะครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับเป็นป้ายขาวนะทุกคนขาวดำ ก็คือเขาวิ่งงานส่วนตัวเองเลย นะครับ วิ่งพันไม้ครับทุกคนอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการตกแต่งสวนพันไม้คันนี้ก็จะเป็นสีแดงกากเพชรครับ ถัดมากระจังหน้าก็เป็นกระจังหน้าชุบแก้มชุบนะครับแล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนก็เอาไปชุบขากระจกก็จะเป็น ทรงใหญ่ครับผมเป็นทรงของ น่าจะของ Hino S700 ทรงคล้ายๆกันนะครับ อันนี้ก็มาปัดเงาใหม่ครับทุกคน ปัดเงาเก็บเงาใหม่ อะไรแต่งก็ ยังแบบ เงาเงาฉ่ำๆนะครับก็ออกไปประมาณเกือบ2 ปีนะ ประมาณ2 ปี มาดูโหชอบครอบน่องครับ ครอบน่องนี่เป็นของญี่ปุ่นครับผม ก็มีกาบข้ามประตู ตัวนี้ก็ไปเปลี่ยน เขาไปเปลี่ยนในนี้มา เปลี่ยนเป็นดุมน็อตเล็กนะ แล้วก็มีครอบดุม ของเอโรคอเวอร์ครับผม ตัวนี้ก็เปลี่ยนมาใหม่นะ ตรงนี้ก็จะเน้นไปโทนแบบลายเกล็ดปลาครับผม ขอบกระบะนี่ครับ เฉลิมกิจพันไม้ครับผมนี่มาดูระบบเบรกครับระบบเบรก ของช่างเล็กบางแพครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยครับ089ครับ221 5288ครับ ระบบเบรก4ถังเรียงครับของช่างเล็กบางแพนี่ สวยงามมากนะ ตรงเลี่ยมบางตรงขอบกระบะนะครับก็จะเป็น แบบยุ่นๆนะประตูก็เปิดได้ ประตูก็ทำแบบเปิดได้ครับ นี่ช่างยุทธหนองโพ ข้างๆก็เลี่ยมเป็น ลาย มังกรเรือหงส์อพอลโล รอบนั้นคำช่วงล่างรอบแรกตอนเป็นป้ายแดงครับ ประมาณเท่าไหร่400,000 กว่าบาทนะใช่ไหมครับ400,000 กว่าบาท ตอนนั้นเป็นป้ายแดงก็คือ400,000 กว่าบาทนี่ก็คือรวม turn ใช่ไหมครับ รวม turn ของเก่า พอดีเจ้าของรถไม่อยากออกสื่อครับทุกคน <laughs> กลัวดังกลัวดัง <laughs> ครับเฉลิมกิจพันไม้โอ้โหรถทรงสวยมากครับ ตอนนั้นทำมา400,000โอ้โห รวมๆแล้ว ทั้งคันเนี่ยคันนี้หมดไปเท่าไหร่แล้วครับ
กว่า
3 ล้านกว่าบาททุกคนโอ้โห แต่ว่าได้รถทรงสวยมาก ตอนนั้นหมดเป็น3 ล้านกว่าบาทแล้วก็รอบนี้มาเปลี่ยนอะไรบ้างครับเนี่ย เปลี่ยน
กระทะใหม่หมดเลย
กระทะใหม่หมดเลย
เป็นกระทะใหม่หมด
ครับ ดุมล้อก็
เปลี่ยนจากเบรกน้ำเป็นเบรกแห้งทั้งคัน
เปลี่ยนจากเบรกน้ำมันเป็นเบรกแห้ง หมดไปอีกเท่าไหร่ครับ
เกือบ200,000นะ
เกือบ200,000อีกโอ้โห สุดจัดสุดจัด เจ้าของรถด้วยแบบ โอ้โห แต่งถึงมากครับทุกคน กระบะคันนี้ความยาวกี่เมตรนะครับ
7 เมตร 20นะช่างว่า
7 เมตร 20มันจะเป็นแบบทรงสวยมากนะครับ7 เมตร 20ก็คือมันไม่ได้ยาวได้สั้นนะครับเนาะ แบบทรงดู ทรงสวยมากคันนี้ผมถ่ายคลิปไปน่าจะเกือบ2 ปีนะครับเนาะ โอ้โห สุดจัด คันนี้สวยมาก คันนี้ความสูงเท่าไหร่ครับ ไม่ได้วัดเลย แต่ว่าก็จะสูงเลยหมวกไป ถ้าให้กะประมาณ2 เมตร 2 เมตร 4 2 เมตร 3 2 เมตร 4นะเนาะ ทรงสวย แล้วก็ไปทำการเปลี่ยนเทอร์โบมาใหม่ด้วยใช่ไหมครับ หมดไปอีกเท่าไหร่ครับ 30,000 กว่าบาท โอ้โห สุดจัดสุดจัด แล้วตอนวิ่งเนี่ยใส่กี่ตันครับ
17 ตันเต็มเลยครับ 16 ตันครึ่ง 17 ตัน
16 17 ตัน เฉพาะเนื้อใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วเรทน้ำมันยังไงครับน้ำมัน กินประมาณกี่โลลิตรครับถ้าทำแบบเนี้ย อันนี้มันถังเดิมถัง
เต็ม
กี่ลิตรครับ250 ลิตร ถังหนึ่งวิ่งได้กี่กิโลครับ เคยแบบคำนวณไหมครับ
น่าจะมีพันเลย
พันกว่านะครับเนาะ แต่ว่าไม่ได้ ก็คือเฉลี่ยก็ประมาณถังหนึ่งก็ประมาณพันกว่าครับ เต็มถังทีในกี่บาทครับเนี่ย <laughs> หมื่นกว่าบาท นี่ครับมาดูโซนฝั่งขวาครับ ฝั่งขวามีอะไรบ้างที่อันนี้คือเปลี่ยนมาใหม่ใช่ไหมครับถังน้ำมัน
เดิมเปลี่ยนใหม่เปลี่ยน
ลูกเดิมกี่ลิตรครับ
ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วตั้งแต่ที่ออกมาเลย
อ๋อตั้งแต่ตอนนั้นเลย ก็แล้วถังเก่าอะครับ
เก่า
ถังเก่าเทิร์นหรือว่า
เก่าก็เตือน เก่าเอากระบะไม่ได้เตือน
อ๋อ เก่าเอากลับบ้าน นี่ครับก็มีลังเครื่องมือครับ ท่อนี่ ก็ทำจากตอนนั้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าปัดเงาใหม่
ปัดเงาใหม่
อ๋อก็เลยดูแบบ ดูเงาเงาฉ่ำๆนี่ครับกระทะเขาไปเปลี่ยนไอ้นี่มา เมื่อก่อนมันจะเป็นน็อตเบอร์41ครับ ขนาดยางอันนี้ก็ 245/70R ขอบ 19.5 ครับ นี่ครับไปเปลี่ยนช่วงล่างมาใหม่ สวยมากครับทุกคนคันนี้ สีแดงเกล็ดกากเพชรกับ ชุดฝาท้ายนี่ ชุดฝาท้ายเป็นลายเกล็ดปลาครับทุกคน เป็นลายเกล็ดปลา นี่ ก็จะมีรอยกรามการใช้งานนะครับ ไฟก็เป็นของโคอิโตะ เป็นไฟตัว C ใส่ทั้งหมด2คู่ อันนี้ก็ยังแบบกิ๊บๆอยู่เลยก็คือเขา ไปวิ่งงานของตัวเองนะครับ งานไม่ได้วิ่งรับจ้างครับทุกคน นี่ครับเขาใช้งานส่วนตัวครับทุกคนสภาพก็ยังแบบกิ๊บๆก็ มาทำการปัดเงาใหม่ครับ ปัดเงาเก็บรายละเอียดใหม่ ทรงอย่างสวย อันนี้ก็เป็นยางของบิตโตนทั้งหมดเลยนะครับ ยางของบิตโตนทั้งหมดเลยอันนี้เขาครอบดุมใส่ ทุกล้อทุกดุม สวยมากครับ ลังเครื่องมือก็2ลังนะ ฝั่งนู้นลังหนึ่งแล้วก็ฝั่งนี้อีกลังหนึ่ง แบตไม่ได้ทำฝาครอบแล้วครับ นายจะทำฝาครอบหน่อยเนาะ <laughs> พี่ยุทธลืมใส่ฝาครอบเปล่าพี่ยุทธ ฝาครอบแบตนี่ มันไม่มีเหรอ <laughs> ฮะ นี่ครับกระทะมีเนียมกระทะมีเนียมทั้งหมดเลยไหมครับนี่ โอ้โหสุดจัด
แต่ก็เป็นนี่
โอ้ยางอะไรก็เป็นกระทะมีเนียมโอ้โหสุดจริง สุดจัดสุดจัด หล่อมากของแต่งเน้นๆเต็มๆอันนี้สวยมากข้างบนก็ เป็น อันนี้นะครับหมวก ก็เป็นหมวกแก๊ปนะ หมวกแก๊ป แต่ว่าก็มีรอย การใช้งานมาแล้ว ก็มี รอยแตกรอยร้าวนิดนึงครับทุกคนแต่ก็ยังแลดูสวยอยู่ ก็ ค่อยๆดูแลไปครับก็รถใช้งานนะครับเนาะ ใช้งานทุกวันนะครับ อันนี้ก็จะมีคราบต้องขยันดูแลครับทุกคน ตัว ฝาครอบโครเมียมเนี่ย โอ้โหสวยๆจบๆเลยคันนี้ สวยมากครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ